สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุเบิดนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศตอนนี้ก็ ประมาณ ตีสองพี่น้องเอ้ยตีสองสี่สิบเนาะปลายนาทีกำลัง เนาะ ญาติพี่น้องลูกหลานหรือว่าบรรดา เคยๆเนาะพี่น้องแหละมาสอยกัน เตรียม อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละเนาะคั่วซี้นงัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ล้างถ้วยล้างจานนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะล้างผักล้างหญ้าเนาะ อ่าซอยกัน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ <coughs> ผู้หญิงก็นึ่งข้าวผู้ชายก็คั่วซี้นเนาะ น้องโพ
เที่ยงนี่ไปเสียอาหาร สองสามสูตร เคยลาให้เรือ
อิหยังอะนะ
เสียอาหาร
สามพันลิบบ่
แม่นบ่แม่นสิได้คั่วปลาบ่
เอาแล้ว
นี่ ชั้นใน
อืม
บ่เสียอัน ไปยกปับปับก็สิบ่ปานใดดอก เขาสิว่าโอ้อันนี้บ่ ก็สิ สวัสดีพี่น้อง กำลังเงิน
<laughs>
พี่น้องเอ้ยสองโตนะ
จุแล้วบ่
ยัง
ยังบ่จุอยู่
ท่านจู ก็เฮ็ดกินแล้วมากินกินแล้วเขาจึงเฮ็ดต่อ
อืม
เตรียมไว้รับแขกมื้ออื่นพี่น้อง งัวสองโต
มื้อนี้แหละนี่เดี๋ยวมันก็แจ้งนี่
เออว่ามื้อนี้แหละ
อ่า
มื้อแจ้งมันแหละ
<laughs>
เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมง
แม่น
เอานับเบิ่งผู้เฮ็ดกินน่ะยี่สิบสี่คน
ผู้เฮ็ดกินนะบ่
เออ เจ็ดโมงให้แล้วนะ
เต็ม เต็มคาราเบลเลยเนาะยี่สิบสี่คนพี่น้องเอ้ย <coughs> มีทั้งลูกหลานเพิ่นแล้วก็ บรรดาเคยเคยเพิ่นน่ะเนาะก็ญาติพี่น้อง
ผู้ใหม่บ่นี่ โอ้ยมาไวแท้นี่คือไวแท้ลุยลุย
<coughs>
มันหลายคน
ตัวที่สองเนาะน่ะเอามา
หลายคนก็มาเลย หลายคนนานมา สามคนสี่คน
มันได้ยืนเหมือนกัน
หลายคน
มีฮอดอัน เออ มีฮอดเขยไทยเขยลาวได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เขยไทยมาจากศรีสะเกษเป็นหน้าที่ หลานเขยเพิ่นพู้นแหล้วนี่เนาะ มีศักดิ์เป็นหลานเขยถ้าพ่อถ้าแม่ <coughs> แต่ก็เป็นพี่อ้ายเฮาหั้นแหละ เคยอยู่บ่เจ้าก็ไปเฮ็ดกินอยู่แบบนี้อยู่พู้นก็ดิ
เฮ็ด
เฮ็ดคือกันบ่
เฮ็ดคือกัน ส่วนมากแถวบ้านเขาสิผักละเอียดเอานะ
อ๋อ
บ่ซอย
บ่ได้ บ่ได้ซอยแนวนี้
แม่น ลาบไทยเขาสิสับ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 
มันสิบ่หมุนอุ้ยเออแบบ ลาบ
ผักผักเนี่ยนะ
ผักแบบบูฮานเฮานะ
แบบประเภทละคันใส่เลือดให้มันเข้ากับเลือด
บูฮานเฮาตะกี้นะผักนั่น ไปปวดหัว ฮะ
เอาพาราไปค้าง
ไปปวดหัว เวลาเสร็จ
ก็แซ่บอยู่ได้ ไปย่าง
โอ้ย เหือย่อยปับปับเลยบัดนี้
กินกาแฟ
รีดขึ้นแล้ว มากินนั่นน้ำมันนะครับมันร้อยบัดนอก
มื้อนี้ก็จะมีวงหมอลำเรื่องมาว่าซั่นเนาะสามสิบกว่าชีวิตผู้ พี่น้องเอ้ย ยังอะนะ ยังคือยำกุดๆคักแท้ คะน้าคือขาวคักแท้ว่า บ่ไหว
คันมันแปร
คะน้าบ่มีหญ้านี่บ่ไหว
นี่ มีดมันเข้าอยู่ดอกงาบ่ได้
กิน
เตาค่อยว่า
บายเด้อพี่น้อง
เห็นยังอันนี้จอย สบายดีสาวจอย เออ น้ำยำบ่นี่นะ อืม ได้นอนอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้นอนเลย
ยังบ่ได้นอนอยู่ ปาด บ่ได้นอน คนดุพี่น้องเอ้ย โอ้ทางในก็เตรียมพักนอนแล้วก็ดีอืม เจ๊อืม
เจ้าบ่กินเลย
เจ้าบ่กินบ่ทอง
บ่ได้กินทุกๆดิบนะนี่ให้ลวกเอาเด้อ
มันก็ซื้อมาบ้าน
กินก็ได้เลย
เอาน้ำเย็นมากินหน้าผุด
แหละกินบ่ได้บอกกันจังได๋
มีบ่น้ำเย็น หมดแล้ว
หล่อสบายทำก่อน
เดียวมากนะพี่ บ่มีสุขมีเสียงเลย
เห็นบ่คนหลับหมู
ได้
เห็นบ่หมูเขาก็หลับ
บอกใครนะ พ่อก็บอกใครบ่
ผู้ใดเสียบ่ พ่อเกี้ย บ้านห้วยม่วงบ่ โอ้แม่นคะแนนเสียแล้ว
อันนี้เผาน้องมด
หาเห็นไหม
สบายดีพี่น้อง
เอาขึ้นไปในแม่ตัวนี้นะ
อ่าไปแล้วแล้วกันหน้าผุดจังวันนั้นนะ ยังเห็นเรียกบ่ เอาขึ้นมาขึ้นมาให้มันแล้วนี่
ช่วยแล้วซะก่อนนะ
แล้วกันบ่
โอ้โหคือหลับม้วนก็หลับบักหมูเขา เขาเห็นผมเขาหลับ มาบ้าใหญ่หนึ่งเขาก็ฉีดยาเนี่ยข้าง
สี่โมง
ฮะ
เขาจะ
สี่โมงแล้วบ่
หมอไปหมอก็มาต้นใหญ่
สี่โมงแล้วได้ลงมือแต่โมงหนึ่ง
หลักทำบุญมาหลายเด้
บ่ายโมงครึ่งบ่ขาด
หลักมาหลาย
หัวตายอยู่สอง
เอามาใหญ่ไปทำบุญมาหน่อยกิน
โมยาพอ
เรื่องงัวตายสองโมง
เออขอบเออขอบคุณและเนาะเอาเงินไป
เป็นบาปแท้เนาะ
รับคอ
พ่อ ก็เลยแค่ลำบากเลย
พ่อขุดถามหายังเกาะ ที่กระโซ่
ไว้บ่นางสี
ถามหาแต่สิ่งกระโซ่กระโซ่ดิกระโซ่ดิ
บ่แล้วบ่กินดิบ กินดิบกิน
โอ้ยไปย่างไปขัวมันก็บ่ได้ดอกก็ในบ่แนวมันเนาะ ไปย่างต้นอยู่ไผ่ประมาณเก้าคืนสิบคืนก็พอแล้ว
เออมอดมามื้อนี้บ่ มันมา แต่ว่ามาแม่นบ่มื้อนี้
แม่นตอนแจ้งคือได้ว่าคือคือสิได้ขัวนะ
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าเบิ่งคลิปก็บ่ได้ เดี๋ยวลักเก็บเขาปิด มื้อนี้นั่น เนี่ยอ้วนสิเบิ่งแล้วมื้อนี้นะ โทรหาลูกสาวเด้
อืม
ยังตึกถล่มบ่ครับ เพิ่นนอนบ่อยากหลับเลย
เป็นจังไดอยู่ใกล้กันบ่ กับเขาเยี่ยมนะบ่อนตึกถล่มนะ
ได้แจกคนใด
เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคนบ่หาบ่พอ
ตอนนี้บ่
พ่อบ่อยู่พื้นอาคาร
แนวอาคารมันถล่มลงมาทับเลยเนาะ
เพื่อเขาสิกู้อีกได้เนาะ
ไอ้เศษเหล็ก
เพื่อสิกู้ซากได้
พวกวิศวะเขาใส่แน่
คานคาน
อ๊าดโต
แง้มปั้นนั่นเส้นได้
ทางว่ามันสิถล่มลงเบิดบ่
จีบ
ใหญ่เป็นมุมดิ
นี่เลย
เพื่อไปกู้ซากกู้ศพคนอีก
ห้องเว้เว้อยู่มั้ง
มันน่าหดน่าหดหู่ขนาดเลย
อินมุนเบา
ว่าพื้นน่ะตึกถล่มเนาะก็ อ่าขอแสดงความอ่าเสียใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นนั่นแหละคนลาวก็มีได้ตายนะ เห็นเขาลงข่าวอยู่
ลาวก็มี
ตึกแผ่นดินไหวรอบนี้นะคนลาวก็มีตายคือกัน
สามร้อยคน
ว้าวพม่า ว้าว
บ่มีพยายามมันเกิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามัน
เป็น
พอเป็นอันนี้ก็ตายหมู่เบิดเท่านั้น
เอาเลยนะ ไปยื่นไปเลย
ทำงานทำการกันเนาะโอ้ย เนาะไปต่อ
อืม หาเงินหาคำก็สำเอาชีวิตไปทิ่ม
มันเป็นพนักงาน อันพวกเป็น นายทุนเออ เบิดเลย
ผู้นายทุนนะ
เออเป็นสำนักสำนักงาน
รัฐบาลของผมเป็นไม่ดอกแต่ว่า
เสียหาย
คนเฮาไปทำงาน
สองพัน
ลูกสาวเบิ่งมัน
ค่าสร้าง
เขาบ่ฮู้มัน
ตรงตาม ตามพละ
<coughs> โอเคพี่น้องก็จะได้เก็บภาพไว้ซ้ำนี่แหละเนาะพาเบิ่งภาพบรรยากาศยามกลางเว็นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เขาเบิ่งมาชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำบายดีสบายดี